สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะคะ การจัดสรรที่ดินขาย การแบ่งที่ดินขายนะคะ ก็คือมันก็จะมีหลายที่นะ ที่เขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ ล็อกละ 1 งาน ล็อกละ 1 ไร่ ล็อกละ 2 งาน อันนี้มันก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะชอบขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้จะพามาดูในส่วนของคลองไผ่นะคะอำเภอสีคิ้วนะคะตำบลคลองไผ่นะที่อยู่เลียบลำตะคองนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่แถวมอเตอร์เวย์นะคะ ติดลำตะคองเลยนะคะสำหรับที่ดินแถวๆนี้นะ มันก็ไม่ได้ว่าติดแบบมองเห็นน้ำนะ แต่ว่ามันก็อยู่ไปไม่ไกลนะคะ ก็คือด้วยบรรยากาศด้วยวิวนี่จะสวยมากเลยนะสำหรับที่ดินในเขตนี้ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ถนนมิตรภาพนะ ขาเข้ากรุงเทพนะ ที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้คือขาเข้ากรุงเทพ เสร็จแล้วเราก็จะกลับรถนะ เราจะเข้าไปตรงคลองไผ่อะเรือนจำคลองไผ่นะสำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่เขาพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ อันนี้ก็ส่วนตัวเราเองเราก็ชอบนะคะ เราชอบดูใครก็ตามแต่ที่ลงขายลงประกาศขายอย่างเงี้ยเราก็ชอบไปดูนะ ว่าเราชอบแนวนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะ แต่ด้วยเห็นรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ชัดเจนนะสำหรับส่วนตัวเราเองเราก็จะไปดูให้ถึงที่เลยนะ แล้วเราก็ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ชอบดูที่ดูทางนะคะ บางคนก็ซื้อเก็บไว้นะคะ เอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศ เอาไว้ทำบ้านพักหลังเกษียณก็ว่าไปนะ ตอนนี้เราก็กลับรถแล้วนะ เรากลับรถแล้วเราก็ตอนนี้เราก็วิ่งตรงดิ่งเข้าโคราชแหละ ถ้าตรงดิ่งไปก็เข้าโคราชแหละ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายมือเข้าตรงไอเรือนจำคลองไผ่นะ เราจะเลี้ยวตรงนี้สำหรับเส้นทางเราก็พามาแล้วนะ ก็คือเราจะเลี้ยวซ้ายนะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงเรือนจำคลองไผ่สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ติดเนินเขาเลยนะ สวยนะ ถ้าใครเห็นก็ชอบแหละ ส่วนตัวเราเองเราก็ชอบแหละ แต่ก็ด้วยกรรมสิทธิ์มันก็เป็นบท5นะ แล้วแต่นะ อันนี้เราไม่ได้ว่า แนะนำให้ใครมาซื้อที่บท5นะ แต่ว่าอันนี้เราก็บอกตามตรงว่าที่ที่เราพามาดูตรงนี้เป็นที่บท5นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางเทศบาลนะเขาจะจัดงานปีใหม่เนี่ย เขาก็จะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาทำเต็นท์ขายก็คือริมถนนแถวนี้นะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามากางเต็นท์ขายนะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะ เราจะเข้าไปตรงเขาพริกนะสำหรับเส้นทางที่เราพามาสำหรับที่ดินแปลงนี้นะ อยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะอยู่ เราใช้ระยะเวลาวิ่งอยู่ประมาณ 10 นาทีนะก็คือออกจากถนนมิตรภาพก็โดยประมาณ 10 นาทีแหละ ที่เราวิ่งมานะ ก็คือให้ดูวิวให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะสำหรับเส้นทางที่เราจะไป ก็คือที่ดินแถวนี้ที่เขาจัดสรรขายนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะหาวิวสวยๆนะ อยู่ในหลืบเขาอยู่ในหุบเขาเนาะอยู่บนเนินอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบตรงไหนนะ แล้วก็มีเยอะมากนะ มีหลายที่ด้วยสำหรับเส้นทางนี้ ถ้าใครชอบจริงๆ แล้วก็รับได้นะสำหรับที่บท5ก็คือคนที่รับได้นะ ก็คือติดต่อมาได้นะ เราก็ยินดีที่จะพามาดูนะ เพราะว่ามันมีหลายแปลงมากเลย ก็เข้ามาเส้นเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าพอเข้าไปข้างในนะมันจะมีหลายที่มีหลายแปลงมากเลย ที่ให้เราเลือกดูนะ ตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามาจนจะถึงเรือนจำคลองไผ่แล้วนะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีนะ ก็คือด้วยถนนเส้นนี้เราจะผ่านหลังสถานีรถไฟคลองไผ่ไปนะ วิวสวยบรรยากาศดีนะคะ ระยะเวลาก็ไม่ได้ไกลมากนะ10 กว่านาทีเองสำหรับที่แปลงนี้นะ ที่แปลงที่เราจะพาไปดู แต่ว่าแปลงอื่นๆก็อยู่ไกลออกไป ก็คือบางทีก็ไกลออกไปอีก 30 โลก็มีบางทีก็ไกลออกไปอีกประมาณ 50 โลก็มีก็แล้วแต่ว่าจะอยู่ในเขตไหนนะ ถ้าพื้นที่อยู่ในเขตตำบลคลองไผ่นี่ก็จะใกล้หน่อย ออกจากตำบลคลองไผ่ก็จะเป็นตำบลหนองน้ำใสนี่ก็ไกลไปอีกนิดนึงนะคะ ก็ออกจากตำบลหนองน้ำใสมันก็จะเป็นแถวทับหกนะ แถวดอนเมืองอย่างเนี้ยก็จะไกลไปอีกประมาณ 40-50 โล แต่ว่าด้วยวิวทิวทัศน์ของเส้นนี้นะไม่ต้องห่วง สวยแล้วก็น่าอยู่นะ สำหรับใครที่ชอบดูนะคะสำหรับใครที่ชอบดู ส่วนตัวเราเองเราก็ชอบเหมือนกันนะ ถ้าใครติดต่อมาแล้วก็ให้พาไปดูเนี่ยเราก็พาไปนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้พาไปที่เดียวด้วย เราพาไปหลายที่ ก็คือทุกที่ที่มีอยู่ในสต็อกที่รอขายนะมันมีเยอะนะ ก็คือบางทีมันก็เหลืออยู่แปลงละ1ไร่ แปลงละ2ไร่ บางทีก็เหลืออยู่แปลงละ1งานก็มีนะ เราพาไปดูทุกที่แหละ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบตรงไหนนะ ก็เลือกเอาได้ ตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่นะคะสำหรับที่แถวนี้นะ ก็คือแถวหนองน้ำใสเนี่ย ที่เห็นเขาลงประกาศขายกันเยอะๆ หลายๆเพจน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ขายกันที่ไร่ละ 300,000 นะ 300,000 400,000 500,000 600,000 แล้วแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ยังไงนะคะ ก็คือราคานี้นะ ขั้นต่ำแล้วละคือ 300,000 สำหรับที่แถวตำบลคลองไผ่ ตำบลหนองน้ำใส ตำบลโนนเมืองนะ ก็คือแถวๆนี้นะ ก็จะราคานี้แล้วล่ะ 300,000 ละ แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าราคายังไม่ถึง 300,000 ก็อยู่แถวตำบลมิตรภาพนะ อันนี้ก็อย่างคลิปที่ผ่านมานะที่เราพาไปดูแถวนั้นยังอยู่ 250,000 อยู่เลย 240,000 250,000 ยังมีนะ ยังมีแล้วแต่พื้นที่เหมือนกัน ก็คือแล้วแต่ใครชอบแหละ แต่วันนี้เราก็พามาดูที่แปลงนี้นะ อยู่แถวหุบเขาแหละ สวยนะ สวยสำหรับที่แปลงนี้ เราก็อยากให้ทุกคนดูนะ เราเองเราชอบดู แล้วเราก็ชอบถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูด้วยนะ เผื่อจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะ แถวนี้ก็เป็นแถวหมู่บ้านนะ อยากจะบอกทุกๆคนว่ามันไม่ใช่ที่เปลี่ยว มันไม่ใช่ที่แบบที่ห่างไกลความเจริญอะไรมากมายนะ ถนนคอนกรีตไฟฟ้าถึง แล้วก็มีหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะ ถ้าจะบอกว่าที่บท5หลายๆคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขายกเลิกบท5ไปแล้ว อันนี้ก็อยากจะบอกว่า มันก็มีตรงที่ว่า ต่อให้เขายกเลิกบท5ไปน่ะ มันก็มีอีกแบบว่าทางอบต.ทางผู้ใหญ่บ้านน่ะเขาเซ็นรับรองแล้วก็ให้เสียภาษีท้องถิ่น มันจะมีอีกแบบนึงนะ ใบเสียภาษีท้องถิ่น ก็พูดง่ายๆตามภาษาหนึ่งก็คือภาษีดอกหญ้า ก็คือการที่เรามาซื้อที่ดินแถวนี้เราก็จะมีใบแบบภาษีท้องถิ่นให้ ก็พูดง่ายๆว่าเรามีการจ่ายภาษีในพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ที่เราจับจอง คือถ้าเราจับจองปุ๊บนี่เราก็ขอเปลี่ยนชื่อเราให้เราเป็นคนเช่าที่ดินทำกินอยู่ในแปลงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีใบเสียภาษีให้นะ อันนี้เราพูดถึงสำหรับคนที่เข้าใจและคนที่รับได้ในจุดนี้นะคะ นี่แหละ ถนนหนทางก็ประมาณนี้เลยนะ เป็นถนนลาดยางมาเลยนะ มันจะไม่มีลูกรังนะสำหรับที่แปลงนี้จะไม่มีลูกรัง แล้วก็เข้ามาก็ประมาณ10กว่านาที ก็ให้ดูวิวไปด้วยนะคะ ก็คือให้ดูวิวไปด้วย บางทีมันก็ง่ายสำหรับการตัดสินใจนะ ของหลายๆคน คือที่แบบนี้นะอยากจะบอกว่าชาวบ้านเขาก็อยู่กันมาทั้งตำบลน่ะ อย่างตำบลหนองน้ำใสก็ทั้งตำบลแหละ เขาก็อยู่กันแบบนี้แหละ ก็คือว่ามันเป็นที่ที่แบบบท5ทั้งตำบลนะ นี่นะ เรามาถึงที่แปลงนี้แล้วนะ ก็อยากจะให้เห็นนะ ว่ามันเป็นที่ที่แบบว่ามีหมู่บ้านคนนะ เราไม่ได้เปลี่ยว เราไม่ได้เหงานะ มีหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ก็มีคนมาทำนะคะเนี่ย เขาก็มาจัดสรรที่นี่แหละ แล้วก็บางคนก็มาซื้อนะคะเนี่ย เขามาซื้อไว้แล้ว พอเขามาซื้อไว้แล้วเขาก็เริ่มทำ เริ่มบุกเบิกนะ มันก็สำหรับคนที่รับได้นะคะ มันเป็นที่บท5อย่างว่าแหละ มันสำหรับคนที่รับได้เท่านั้นนะ ก็คือเราเองเราก็ชอบมาดูแล้วเราก็มาแนะนำให้ทุกๆคนรู้จักนะว่าถ้าใครชอบที่ดินเปล่านะคะ เอาไว้อยู่หลังเกษียณหรือไม่ก็เอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศนะ แถวตำบลคลองไผ่แถวตำบลหนองน้ำใส แถวตำบลดอนเมือง อยู่ในเขตนี้ราคาก็ยังจับต้องได้นะ ยังไม่แพงนะ อยู่ที่หลัก300,000เอง ที่ดินสวยมากเลยนะคะ ที่ดินไม่ได้ขี้เหร่น่ะ คือด้วยถนนหนทางมันก็ไม่ใช่ลูกรังน่ะ เนี่ย อย่างที่เราวิ่งให้ดูเนี่ย เป็นถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าด้วย มันก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือด้วยสาธารณูปโภคก็คือถนนคอนกรีตแล้วก็มีไฟด้วยนี่ แล้วก็ราคานี้มันถือว่าโอเคนะ นี่นะที่ดินแถวนี้นะ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยนะวิวสวยมากเลย เรามายืนดูเนี่ยวิวสวยมากเลย ไร่ละ300,000นะสำหรับที่แถวนี้ที่เขาแบ่งขายอยู่ ก็คือเป็นที่ดินเปล่าแหละสำหรับใครที่สนใจนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้เหงาอย่างที่คิดนะ มีเพื่อนบ้าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะสำหรับใครที่ชอบที่ดินสวยๆงามๆที่ดินแบ่งขายนะ อยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วนะ ก็ติดต่อเรามาได้นะ เราก็มีหลายที่มีหลายแปลงนะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะสำหรับใครที่รับได้แล้วก็ชอบนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ